สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็มาต่อจากคลิปที่แล้วครับ ซึ่งแอดมินได้ทิ้งท้ายไว้ว่าให้จับตาดูสถานการณ์วันต่อวันในซีเรียต่อกรณี การเผชิญหน้ากันระหว่างตุรกีกับสหรัฐอเมริกา โดยตุรกียืมมือกลุ่ม HTS และ SNA โจมตีพื้นที่กองกำลัง SDF ที่สหรัฐอเมริกาสนับสนุน ซึ่งหลังจากกองกำลัง SDF ได้ร้องขอการสนับสนุนทางอากาศจากสหรัฐอเมริกา แต่สหรัฐอเมริกายังนิ่งเฉย ก็มีการประกาศออกมาจากกลุ่มเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 12 ธันวาคม กลุ่ม SDF จะหยุดปฏิบัติการการกวาดล้างกลุ่มไอซิสหากยังมีการโจมตีทางอากาศจากตุรกี ซึ่งสหรัฐอเมริกาก็หวังจะให้กลุ่ม SDF กวาดล้างกลุ่มไอซิสนี่แหละครับ นั่นทำให้สหรัฐอเมริกาจำเป็นต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อให้ตุรกีหยุดการโจมตีทางอากาศ นั่นทำให้เมื่อวันที่ 11 ธันวาคม สหรัฐอเมริกาได้ส่งกองกำลังทางภาคพื้นเป็นหน่วยเล็กๆ เข้าไปลาดตระเวนกลางเมืองร็อกกาจุดประสงค์ก็คงจะเพื่อให้กองกำลังทางอากาศของตุรกีเกรงใจไปทำการโจมตีทางอากาศที่นั่น แต่มันผิดคาดครับ ยังมีการโจมตีทางอากาศต่อเป้าหมายเป็นอาคารโครงสร้างพื้นฐาน และหน่วยข่าวกรองของกองกำลัง SDF ในเมืองดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ที่บริเวณชานเมืองดังกล่าว ยังมีโดรนติดอาวุธของตุรกีโจมตีค่ายทหารฐานที่มั่นของกองกำลัง SDF ที่ตั้งอยู่นอกเมืองอีกด้วย ซึ่งกองกำลังของสหรัฐอเมริกามีประจำการในซีเรียเพียง 900 คนครับ และจริงๆอยู่ว่าสหรัฐอเมริกาเคยประกาศว่า การสู้รบกันของกลุ่มติดอาวุธต่างๆ ไม่เกี่ยวข้องกับสหรัฐอเมริกา แต่ในทางกลับกันสหรัฐก็ต้องการกวาดล้างกลุ่มไอซิสโดยอาศัยกองกำลัง SDF ซึ่งหากสหรัฐอเมริกาจัดการกับปัญหาการสนับสนุนทางอากาศของตุรกีไม่ได้ สหรัฐอเมริกาก็จะหมดอิทธิพลในซีเรียเช่นกัน ซึ่งแน่นอนครับว่าสหรัฐอเมริกาสามารถส่งกองกำลังเข้ามาเป็นผู้เล่นเองได้ครับในซีเรีย แต่ขึ้นชื่อว่ามหาอำนาจ เขาไม่ทำกันครับ โดยสหรัฐอเมริกามีกำลังพลนาวิกโยธินบนเรือโจมตียกพลขึ้นบกชั้นวาส และแบบอื่นๆอีกกว่า 3,000 นายลอยลำอยู่ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออก ซึ่งต้องคอยจับตาครับว่าสหรัฐอเมริกาจะแก้ปัญหาเรื่องตุรกีอย่างไร ส่วนในด้านอิหร่านนั้น ผู้นำสูงสุดอิหร่านอาลีคาเมเนอีได้ออกมาเทศนาผ่านโทรทัศน์เป็นครั้งแรก หลังจากหมดอำนาจลงในซีเรีย โดยคาเมเนอีกล่าวโทษอิสราเอลและสหรัฐในกรณีการล่มสลายของระบอบการปกครองของประธานาธิบดีบาซาอันอาซาดในซีเรีย โดยกล่าวหาว่าทั้งสอง วางแผนทั้งหมด และบอกว่ากองกำลังอิหร่านสนับสนุนในซีเรีย รวมถึงกองกำลังอันอาซาดและอิหร่านจะกลับมาแข็งแกร่งขึ้นอีกครั้ง ซึ่งแอดมินก็งงๆครับว่าจะแข็งแกร่งขึ้นอย่างไร ในเมื่อตอนนี้กำลังถูกอิสราเอลถล่มอย่างหนักอย่างต่อเนื่องในซีเรีย คาเมเนอีกล่าวว่า ไม่ควรมีข้อสงสัยใดๆว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในซีเรียนั้นถูกวางแผนขึ้นในห้องบัญชาการของสหรัฐอเมริกาและอิสราเอล เรามีหลักฐานยืนยันเรื่องนี้ ประเทศเพื่อนบ้านแห่งหนึ่งของซีเรียก็มีบทบาทด้วยเช่นกัน เขากล่าวเสริม โดยดูเหมือนเขาจะอ้างอิงถึงตุรกีครับ และกล่าวต่อครับว่า แต่ผู้วางแผนหลักคือสหรัฐอเมริกาและระบอบไซออนิสต์ด้านเจ้าหน้าที่ตุรกีก็ปฏิเสธอย่างหนักครับ ต่อข้อกล่าวหาที่ว่าตุรกีมีส่วนเกี่ยวข้องกับปฏิบัติการบุกโจมตีรัฐบาล แต่แอดมินมองครับว่า ปฏิบัติการบุกโจมตีของกลุ่มกบฏจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ หากไม่ได้รับไฟเขียวจากตุรกี สอดคล้องครับกับนายโมฮัมหมัด จาวาด ซาริฟ รองประธานาธิบดีฝ่ายกิจการยุทธศาสตร์ของอิหร่าน ได้กล่าวอย่างชัดเจน โดยกล่าวเมื่อวันอังคารที่ 10 ธันวาคมครับว่า บทบาทของตุรกีในเรื่องนี้ชัดเจนมาก เป้าหมายของพวกเขาแตกต่างกัน บางคนพยายามยึดครองดินแดนทางตอนเหนือ หรือตอนใต้ของซีเรีย ในขณะที่อเมริกาพยายามเสริมสร้างสถานะของตนในภูมิภาคนี้ ตุรกีมีกองกำลังอยู่ในซีเรียทางตอนเหนือ ขณะที่กองทัพอิสราเอลส่งทหารเข้าไปในเขตกันชนทางตะวันออกของที่ราบสูงโกลันทางตอนใต้ ด้านสหรัฐ ซึ่งมีทหารบางส่วนอยู่ในซีเรีย เพื่อช่วยเหลือกองกำลังชาวเคิร์ดก็อยู่ทางตะวันออก คาเมเนอียังกล่าวทิ้งท้ายครับว่า อิหร่านยังคงพยายามติดต่อกับรัฐบาลภายใต้การนำของกองกำลัง HTS เนื่องจากอิหร่านและซีเรียมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน และเราคาดว่าความสัมพันธ์ฉันมิตรของเราจะยังคงอยู่ต่อไป คาเมเนอีกล่าวต่อเมื่อวันพุธที่ 11 ธันวาคมที่ผ่านมาว่า เป็นเรื่องโง่เขลาที่จะเชื่อว่าเมื่อความต้านทานอ่อนแอลง อิหร่านแห่งอิสลามก็จะอ่อนแอลงตามไปด้วย โดยเขากล่าวว่า ด้วยความช่วยเหลือจากพระเจ้า อิหร่านแข็งแกร่งและเข้มแข็ง และจะยิ่งเข้มแข็งยิ่งขึ้นเท่านั้น ด้านอิสราเอล โดยนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูได้เตือนรัฐบาลใหม่ในซีเรียว่า หากระบอบการปกครองนี้ปล่อยให้อิหร่านกลับมาตั้งหลักใหม่ในซีเรีย หรือปล่อยให้มีการถ่ายโอนอาวุธอิหร่าน หรืออาวุธอื่นใดให้กับกลุ่มเฮซบอลเลาะห์หรือโจมตีเรา เราจะตอบโต้อย่างรุนแรง และจะเรียกร้องค่าตอบแทนมหาศาลจากพวกเขา ซึ่งก็ต้องคอยดูกันครับว่ากลุ่ม HTS จะเอาอย่างไร จะกล้าสู้กับสหรัฐและอิสราเอลต่อไหม คงต้องติดตามกันต่อไปครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระ ที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ